ค่ะวันนี้นะคะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยแล้วก็มีพัสดุมานะคะก็นี่เลย เป็นพัสดุสกุชชี่นะคะที่เราสั่งมานะคะซองใหญ่มากโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามันคืออะไรนี่นะคะ ก็ส่งมาจาก คนนี้นะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนะคะค่าส่งสิบแปดบาทค่ะเดี๋ยวเรามาตัดตัดตัดกันเลยค่ะ ชึบ ตัดตรงนี้นะเพราะว่ามันมีแม็กอยู่นะคะ ชึบ มาดูกันเลยว่ามันจะคืออะไร โอ้กระดาษโน้ตอะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะของเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูของแถมกันก่อนเลยนะคะอุ๊ย ของแถมนะคะจะมีเป็นกระดาษโน้ตนะคะ นี่ นี่เป็นกระดาษโน้ตนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูของที่เราสั่งกันเลยค่ะก็คือนี่เลยเป็น Hello Kitty นะคะเป็นเออ น่าจะเป็น shortcake นะคะตอนนี้ก็แลแล้วด้วยนะคะน่าจะเป็นเค้ก Hello Kitty ค่ะจะอันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะคะนี่ น่ารักมากเลยแลแล้วด้วยนะคะก็นี่จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะแล้วก็มีเป็น tag ค่ะ tag รุ่นเก่าด้วยนะคะเป็น Lovely Sweet แล้วก็มีสติกเกอร์ค่ะแล้วก็ลายเส้นนะคะปี สองพันสิบสี่ นะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะเรามาบีบกันเลยค่ะ โอ้ย มันจะออกแข็งๆนะคะ เนื้อมันแน่นมากเลยอะ แล้วก็ slow ด้วย นี่นะคะ slow นิดๆนะ จะออกแบบแข็งๆ slow slow นิดหน่อย บีบแล้วแบบปวดมือเลย เป็นรสช็อกโกแลตนะคะเพราะว่ามันมีชิ้นเดียวนะ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยโอ้ยน่ารักอะ แข็งไปหน่อย บ๊ายบาย